งัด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 
นะโมเก็บตังค์แล้วนะโม
สวัสดีค่ะ
โตมาเก็บเก็บอยากเล่นให้เขา
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ แล้วก็พังปีใหม่ Channel โอ้ยเกียกดินแล้ว
อืม
เออเออ เออ อือหืออือหืออือหือ ปะนะโมพาไปหาเห็ดไปบ่ เอ
ไปหาก็คือเลยล่ะคันว่ามีคนคนแถวเจ้านี่
อ
เขาคนเขาดีเลยแล้ว
อย่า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 
แม่นเขาไปหากินได้กินเลยแล้ว
คือไม่เรียกแล้วเขาบอกเขาไปหาหมองเขาแล้วใคร
ไปแล้ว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 
แม่น
เจาะเจาะเจาะ
เฮาย่านอีหยังดอกน้ำลงลงลงฟ้า
เอ้ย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 จะไปซอยพอ
มื้อนั้นเนาะ ไปกับหมู่ยายไทยหมู่ยายยายนี่ยายยายไผ่นี่ ไปก็คืออยู่ได้อยู่ช่วงนั้นมันกำลังเกิด
ได้บ่ อืม
พาไปยัง
พุ่นไปกินหญ้าน้ำแม่ละเด้อพุ่น
ไปยังว่าพ่อกันลูก
มื้อนี้สร้างเป็นตาได้มาเฮ็ดคอกให้บ่นะโมฝนก็มืดมาแล้ว เฮ้ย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 
จังได้ประชุมเขาประชุมเดี๋ยวมื้อนี้
ไม่ได้ประชุม
โอ้แมนแมนแมนมื้อนี้
ต้องช่วยตัว
อืม
ของไอ้ อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสิซอยพอเฮ้ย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 
ร้อยพอ ล่างหน้า
ผมอยากช่วยพ่อครับ จะแมนเนาะ ได้ใจเลย
ขั้นยังเยอะ
ขั้น ขั้นขั้นหาคนเก่าคนถูให้
อันนี้ใหญ่ซ้ำซ้ำกลางอันนั้นนี่กลางที่เขาเอามานั่น
จับมือจับมือหน่อย
อืม
กลางหมู่เขาเอามานั่น
มา
ไปไปไป
กลาง
หาแม่สมมันไป
เออไป มาพี่มาพี่มาพี่
ไปหาแม่สมเอาอยู่ทำงาน
มาเบิ้งมาเบิ้งเร็วๆ
อย่ามายุ่งไป
เอ้ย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 
มาหยอก ยายพ่อหมุนมาอยู่กับพ่อหมุนเลย
เฮ้ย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 
หอมพ่อหมุนเลยหยอกพ่อหมุนไปไป
เออเออ
อย่าทะลึ่ง
หาคนหยอกหาคนหยอก จะไปไหนวะสัน
ไปเอาคนไม่
จะไปไหน
ล้างหน้า
ไปแล้ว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 
ไปไปเดี๋ยวคนเดียวโดดเดี๋ยวคนเดียวโดดคนเก่งเดี๋ยวคนเดียวก็ได้
ไปแล้วไปแล้วไปหากินหญ้าพุ่นแล้ว กินหญ้าก่อนครับวะสันเพิ่มพลังก่อน
กินได้กินได้ข้าวย่างเดียวแล้วก็
กินอย่างเดียว
นับมือแห้งแต่สกินเก่งไปนานแล้ว
ด้วยด้วย
พูดอะพูดอะได้ไหมมาเล่น <laughs> พูดอะพูดอะ เฮ้ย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 เอ้ยบนสูงบนสูง บนสูงมึงเร็ว บนเอ้ยเฮ้ยเอ
เอายกโลเอ้ยยกโล
อ
ยกโลน้ำโม
หาหมองถู
กูอีกแล้ว
ขั้น ดีตัวมีต้นไม้ให้ถูเนาะ
เยี่ยมีต้นไม้
นี่ว่ะ
ยากดีนะ เอาออกอยู่ต้นนึง
ถูเป็นตามีแห้งดี
เหลือต้นนี้ออกนี่
เออ ตัดไม่ตัดใบไม้ลง ว่ามันล้นแล้วมันสร้างงอก
มานี่มานี่มานี่เกาไห้เร็ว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 
อันนี้ก็สิโซนคือกัน
นะโม มาแม่เกาไห้มา
มือตัดลง ตัดใบ
มาเร็วมาเร็ว
หน่อยมันลงตรงนี้เอาไว้
มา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  เดี๋ยวแม่เกาให้
ชาติมันนะ มันบ่แล้วเนี่ยไปสร้างเนี่ย โอเช่นบอดโอเช่นบอดป๋า
อืม ว่าแม่นฝนตกห้ำพอเสมละติ
ยายขาวว่าเกี่ยวกันนั่นจ้าเมื่อ
ฟ้าคือมืดไหลมาไหลมาแท้
ยายขาวว่าเกี่ยวกันนั่น
มาเร็ว นะโมครับ
เทียนวะ
รถนั้นขี่บ่ได้บ่มีน้ำมัน
นะโมคร
เอาเลยั
บ
ลงกาน้ำเลยใส่ใส่กุ้งเลย
บ่ได้ไปเติมน้ำมันอาแบงมันขี่หมดน้ำมันเลยนะ
นะโมครับ
แต่ว่ามันขี่ได้อยู่
บ่มันถืออาอากาศความเย็นคือดอก
โอ้มันเอาหัวเทียนมันบดแล้วล่ะ
หัวเทียนมันบ่ขาด
มันดุนแล้วมันดุนแล้วเนาะ
อืม ว่าปัญญาอะไรก็เด็กเป็น
เล่นหยังนะโมเล่นหยังหืม
ยังมาทันลบ
ขาแข็งหมดแล้ว
เล่นหยังครับ หืม
มันยังมาทันลบ
เล่นอะไร ไอ้ไอ้ไอ้ โชว์อีกพุ่นพุ่นโชว์คักพุ่นยืนเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
มานี่มานี่ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ไอ้เบิ่งแม่ขาวเรียกว่าหยังคุณแม่
มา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 
ที่เอาหยังนำแม่
มาออกแม่จะกินได้หน่อย กินได้
มานี่มานี่มานี่ขอขอ ออกบ่ได้ พุ่นถือเหรียญแล้ว ถือโชว์แล้วถือโชว์แล้ว ดึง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 ขันเจียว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 ขันจงขันจงขันจง เต็มไปหมดเอ้ยมันดักกระเดียมเพิ่น <laughs>
กินจนไหน
การหลังนี่เร็วขนาดเลย
กินจนไหนเห็นบ่
นะ
กินจนไหนนี่
ตี มานี่มานี่ เอามานี่เร็วพุ่นบ่ให้เฮาอีกพุ่น
เห็นบ่นี่กินยับมันยับ
พุ่น สิปีนต้นไม้แล้ว พูดอะ มีหมองให้เล่นดีคักพูดอะโอ้เหยียบเหยียบต่อหน่อยโย่โอ้ยืนโจ้ยืนโจ้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย หาของเล่นดีพุ่นเฮ้อด่า หืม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  หืม หืมหืม มาเร็วมาเร็ว มาเลยเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็วเร็วป้าแม่ป้าออกเร็ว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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปะปะปะไปหาพี่ปีปะปะไปเร็วมาเร็วมาเร็ว มามา ได้ยินเสียง มาเร็ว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  เฮ้ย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  เอาผมจะเปิดออกไปเองครับ ผมจำได้ว่าพ่อพาผมเปิดตรงนี้
เดี๋ยวจังไรเมื่อวานก่อนอันที่อยู่ที่คุณจะพาขี่ไปทาง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ใส่ว่ารถบัสหน่อยคนอยู่ใส่ว่า เอาเลยเอันน่ะ อันน่ะ อันน่ะฮึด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออเออเดี๋ยวไปเข้ามุมอีกแล้ว ว้า เพื่อ มักแง่งเนาะมุมนี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วออกกำลังกายอีกแล้วเร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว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 ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน หาตะหมองถูแล้วเนาะ ขั้นหลาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตั้ม ตั้มตั้มตั้มเออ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  เออ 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 เออเออเออโอ้โห เออเออ นอนเล่นแล้วบัดนี้เอา เอาเลยเอาเต็มเต็ม ขั้นเฉียวตีเนาะ กำลังดื้อเลยกำลังซนเลย โอ้ยจอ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 ย อืมอือหือ อือหืออือหือ อือหือมีรถบัสคันนี้ละทนกว่าหมู่เอา
แม่แก่
หมู่นั่นแวบเบิดแล้ว
แก่
ถอนจุกเองได้เนาะ
ไปเบิ่ง
เออนั่งเลยนั่งเลยขับ ขับรถเลยเออขับรถ ครับ อือหืออือหือเออนั่งเลยครับโอ้ นี่นี่ขับรถเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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  ดักโดดดักโดดดักโดด ดักโดด ไอ้ยะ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 เฮ้ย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  พูดอะขาสี่เลย เออตั้งใจเล่นคัก นี่ อืม เอาจังได
แฟ่เลี้ยงสองตัวรถ
เอาจังได ว่าจังได ว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไง
โอ้คนที่มาแล้วเว้ยเป็นนี่
ฝนสิมาห้ำนะโมอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว
ฝนมาแล้ว
ฝนสิตกห้ำเด็กหน่อยอีกแล้ว เด็กหน่อยสิได้เล่นน้ำฝนอีกแล้ว เออ อืม ทั้งทั้งทั้งอยากเล่นทั้งขั้นค่ะนี่คนคน
มันตกอยู่แล้วไอ้
อือหืออื้อหือตั้มโอ้ยหลุดแล้วกู <laughs> คอกเปิดเลย <laughs> ตกใจ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหลุดได้จังไดวะ หลุดได้จังไดวะ เล่นต่อ พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้โห
ได้เขาประชุมสร้างแสดงวันเมือง
โอ้
แล้วมูจะไฟกัน
เอาเอาเอา เอาเอา เอาออกได้บ่บัดตานี่เอา
ประชุมอยู่บ่ใช่ต่อสัญญาตัวนี้มันบ่ครับผม
เอาเอา โอ้เก่ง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 
เออ
ออกได้ออกได้ เก่งครับโอ้โหขาหลังขาหลังก็มี โอ้พูดอ่ะ ไอ้ย เฮ้ยโอ้ฮึดฮึดฮึดเฮ้ย อืออือ ไอ้โอ้โจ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  เฮ้ยเฮ้ยหาวคักฝนสิตก อึ้งหน่อยอึ้งหน่อย อึ้งหน่อยครับอึ้งหน่อยครับ อืมฝนสิตกเปิ้นละหาวปุ่นโว้ยเด็กหน่อยปีนท้องปางงางเว้ย
เอ้ยลูกน้องไปเก็บก็
เอ้ยปางงางเลย โยโยโย เอาเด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 าฮึดฮึดฮึดเฮ้ยเฮ้ย หืม
เขาไปประชุมแพ้เฮา
ยังเฮ็ดเป็นตาสั่งเนาะนะโมพูดอะพูดอะ
เขาออฟฟิศเลยห้องแอร์ เรื่องชาเย็น
โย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 โจโจ
เสียไรเด้อเสียไรเด้อ
เฮ้ยโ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 ย
เสียมาห้องนะ
ฝนสิตกแล
แต่งตัวให้สุภาพ้
วฝนสิตกแล้ว
มีน้ำหอมมาไปซื้อเด้อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาห้องแอร์ได้มั้ย กินหอมกุ้มไปเลยมั้ย
โอ้ ทาแป้งครึ่งหนึ่งค่ะนี่
อืม
ทาโลชั่นครึ่งหนึ่งนะคะอีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ทา เออแม่ปิดไว้แล้วแม่ปิดไว้แล้วออกว่าได้แล้ว
อาบน้ำแต่งตัวเลยประชุมประชุม
อืม คันแห้ง อืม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  เอาละเอาละบัดตานี้เอาเอา เอ้ย อือ คันเขียวเด้นะโม งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะและก็ในทุกๆวันนะคะ ไปเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจ้า